ไผ่ป่าริมห้วย ตาไผ่ ดูความคมนะฮะ แข็งๆ เลยนะครับ นี่ มาดูไผ่ตันบ้างนะผม นะครับ ไผ่ลำประมาณเท่านี้นะฮะ มา ตัดได้สบายนะครับผม คมจริงนะผม เปิดคมให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะผม ตัวมีดนะผม เป็นเหล็กแมงกานีสผสมเหล็กกล้านะผม ความยาว 45 เซน สันหนาที่ 5 มิลนะครับ โอเคครับผม ใครสนใจ 199 นะผม ฟรีปลอกถุงมือ อินบ็อกซ์เข้ามาได้เลย ขอบคุณครับ